โอเค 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 โชกุนยิงเข้าอามา ดีมาก ดีมาก
เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่หมดเวลายังเหลือเยอะ
เหลืออีกสามนาที มีเวลาอีกเยอะ มีเวลา อ้าวเริ่ม
ระวังยิงระวังยิง
ไม่เป็นไร เบียดได้นิดหน่อย ไม่เป็นไร ห้ามขัดขา
พี่ยุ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 นาโนปิดพี่ยุพี่ยุน่ะติวก็ได้ติวก็ได้
ออกออก ใครเป็นประตู ใครเป็นประตู กิ้วเป็นประตูใช่ไหม
เกิด กับพี่ยุพี่ยุพี่ยุปิดปิด
<laughs> โดนแน่ โดนยิงแน่อุ้ย
ปิดปิดกลับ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 
ยิง เออ
ดักเพื่อนดัก
ดีเฟสดี เฟสดี เฟสเล่นตามตามสะดวกลูก ตามจินตนาการตัวเองนะ ทุกคนเล่นตามจินตนาการตัวเอง จ่ายนาโนด้วย จ่ายนาโนด้วย ฝึกนาโนด้วย ดี เอาแล้วเว้ย ดีมากเนต้า ถูกต้อง
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
อ่ะออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว
อย่ากอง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 
นาโน นาโน นาโนฟาวนะ เราอย่าฟาวนะ อย่าฟาว
อย่ากองปิด
ไม่เป็นไรพายุเล่นไปพายุ
อย่ากอง ปิด
กูนเอาไว้ได้เปรียบ กูนเอาไว้ได้เปรียบ เวลาจ่ายให้ได้เปรียบ ให้เพื่อนได้เปรียบก่อน
สวย
หลอกได้หลอก กล้าเล่น กล้าเล่น กล้าหลอก ระวัง ระวังเจ็บ ระวังเจ็บ เออ ดีมากเกิน ถูกต้อง <laughs> มีหลอกยิงด้วย มีหลอก